ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบ local business local business คือทั่วไปที่เราเห็นตาม แถวแถวบ้านของพวกเรา อย่างเช่นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ถ้ายกตัวอย่างไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ คุณจะรู้อยู่แล้วนะมันเต็มไปหมด ทุกคนขายก๋วยเตี๋ยวเรือไปหมด เต็มไปหมดเลย และขายกันที่เท่าไหร่ครับ ชามละ15 บาทถูกไหม ชามละ15 บาททั้งนั้นเลย นะ แต่ผมจะขาย ชามละ20เดี๋ยวคุณดูนะ ผมจะยกตัวอย่างให้ดู นี่คือ offer เบื้องต้นเลยนะ ในตลาดขายกัน15 บาท ถ้าเกิดว่า ร้านนี้ขายได้5ชาม จะได้เงินเท่าไหร่ จะได้เงิน75 บาทถูกไหม ถูกปะ แต่ผมต้องการสร้างความแตกต่าง สร้างข้อเสนอที่แตกต่าง นะครับ สร้างข้อเสนอที่แตกต่าง ผมจะเปลี่ยน เป็นขายก๋วยเตี๋ยวเรือ ชามละ20ครับ ชามละ20นะ ซื้อ4แถม1กินได้ทั้งโต๊ะ เห็นไหมพอเห็นภาพไหม20นะครับ กิน4ชามขึ้นไปแถม1ชามฟรี ผมให้พวกคุณกินได้ทั้งโต๊ะ ได้เงินเป็นเท่าไหร่ครับ80 บาท เห็นไหมและอันนี้มันดูมีลูกเล่นมากกว่าปะ มันมีสิทธิ์จะเป็นไวรัลไหมมันมีสิทธิ์ที่จะมีคนบอกต่อหรือเปล่า เนี่ยคือข้อเสนอ